ความลับของไทยที่มหาอำนาจพยายามปกปิดนั้น เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมาอย่างยาวนานแต่กลับไม่มีใครกล้าออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจน เพราะมันเกี่ยวพันกับผลประโยชน์มหาศาลทั้งด้านเศรษฐกิจการเมือง และความมั่นคงของโลกหลายครั้งที่ผู้คนสงสัยว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกมองว่าเป็นประเทศเล็กแต่กลับมีอิทธิพลในระดับที่มหาอำนาจยังต้องจับตาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ประเทศไทยถูกขนานนามว่าเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่แค่เพราะตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใจกลางภูมิภาคเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงเส้นทางการขนส่งพลังงานและสินค้าการเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก ซึ่งถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโลก ถ้าใครสามารถควบคุมเส้นทางเหล่านี้ได้ก็สามารถมีอำนาจกดดันประเทศมหาอำนาจได้โดยตรง ดังนั้นหลายประเทศจึงไม่ต้องการให้โลกเห็นความจริงข้อนี้ เพราะหากไทยลุกขึ้นมาแสดงพลังเต็มที่อาจทำให้สมดุลของโลกเปลี่ยนไป อีกหนึ่งความลับที่แทบไม่มีใครพูดถึงคือทรัพยากรธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย แม้ไทยจะถูกมองว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่ความจริงแล้ว ใต้ผืนดินยังมีแร่ธาตุและพลังงานที่มหาอำนาจต้องการไม่ว่าจะเป็นแร่หายากที่จำเป็นต่อการผลิตเทคโนโลยีล้ำสมัยน้ำมันก๊าซธรรมชาติ รวมถึงพลังงานสะอาดที่กำลังเป็นที่ต้องการในอนาคต หลายครั้งมีรายงานลับระบุว่าบริษัทใหญ่ระดับโลกพยายามเข้ามาครอบครอง หรือผูกขาดสิทธิ์เหล่านี้แต่ถูกปิดข่าว ไม่ให้แพร่หลายเพราะหากประชาชนรู้ความจริงประเทศไทย จะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจโลกในอนาคต ความลับอีกอย่างที่ถูกเก็บเงียบคือศักยภาพด้านการทหารของไทยแม้ไทย จะไม่ใช่มหาอำนาจทางทหารแต่หลายฝ่ายยอมรับว่าไทยมีเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาอย่างลับๆ โดยอาศัยความร่วมมือกับพันธมิตรที่ไม่เปิดเผยสู่สาธารณะข้อมูลบางส่วนบอกว่าไทยมีโครงการพัฒนาอาวุธ และระบบป้องกันประเทศที่เหนือกว่าที่โลกคาดคิดความสามารถเหล่านี้ถูกเก็บเงียบ เพราะมหาอำนาจไม่อยากให้ไทยถูกมองว่าเป็นผู้เล่นสำคัญในสมรภูมิด้านความมั่นคง ไม่เพียงแค่นั้นไทยยังถือครองข้อมูลและเทคโนโลยีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ และการแพทย์ที่มหาอำนาจไม่อยากให้โลกได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรและพืชท้องถิ่น ที่มีสรรพคุณมหันต์ต่อการรักษาโรคร้าย หรือองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่สืบทอดมาแต่โบราณหลายบริษัทข้ามชาติพยายามนำข้อมูลเหล่านี้ไปจดสิทธิบัตรเพื่อผูกขาดผลประโยชน์แต่ความจริงแล้วนี่ คือสมบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางวงการแพทย์โลกได้ ความลับที่สำคัญอีกข้อคือไทย เป็นประเทศที่มีพลังงานมนุษย์มหาศาลในรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์ทั้งวัฒนธรรมอาหารดนตรีและศิลปะที่แผ่ขยายไปทั่วโลก โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารหลายประเทศมหาอำนาจพยายามลดทอนคุณค่าของสิ่งเหล่านี้เพราะหากซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเติบโตขึ้นจนควบคุมความนิยมของผู้คนทั่วโลกได้ก็จะกลายเป็นพลังที่ทรงอำนาจยิ่งกว่ากองทัพใดๆ ในเชิงการทูตไทยยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่สามารถรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจโลกได้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนรัสเซียหรือยุโรปทุกฝ่ายต่างต้องการให้ไทยอยู่ข้างตนแต่ไทยกลับเลือกที่จะยืนอย่างอิสระ ซึ่งนี่คือความลับที่หลายประเทศไม่อยากยอมรับเพราะมันแสดงให้เห็นว่าไทยมีอิสระและพลังต่อรองที่เหนือกว่าประเทศเล็กทั่วไป สุดท้ายความลับที่แท้จริงอาจไม่ใช่เพียงเรื่องทรัพยากร หรือการทหารแต่คือ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในคนไทย ความสามารถในการปรับตัวความขยัน และความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นโอกาสหลายประเทศมองเห็น